ไป <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ เออ อ้าว มันต้องหันไปฝั่งนู้น โอ้ อะไรของไอ้เลเซอร์นี่ก็ยิงยังเลย มึงไม่สงสารเด็กเหรอฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมEver For <laughs> ทำไมมันอ่านออกเสียงยากวะ Ever Forward Prologue นะครับนะ โอเค ไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลยนะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมเล่นเท่าไหร่นะ หมายถึงเกมคอมนะฮะ เพราะว่าถ้าเล่นเกมคอมมันอาจจะตัดเยอะนิดหน่อยนะ ก็เลยไม่รู้จะเล่นเกมอะไร <laughs> เดี๋ยวต้องหาเกมโทรศัพท์มือถือเล่นบ้างแหละ โอเคครับ จาก part แล้วนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรื้อฟื้นความทรงจำพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะ ไม่รีรอแล้วฮะ จังหวะนี้ วาร์ปยังไงฮะ ขอให้มันบินได้เหมือนเดิมนะ โอเค เกมนี้เป็นเกม puzzle นะครับนะ ต้องใช้ความคิดนิดนึงนะฮะ แต่ก็มีเนื้อเรื่องนะฮะ เนื้อเรื่องของน้องมายานะฮะ ยังจำได้อยู่นะ ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ เอาเรื่องเลยนะฮะ มันกดบินยังไงวะ นี่ไง โอเค ลงมาแล้ว จังหวะนี้ เจออะไรฮะ ปริศนายังไงฮะ ผมก็ลืมวิธีเล่นแล้วเหมือนกันนะเนี่ย กดตัว E อ่ะฮะ ชึบ อันนี้คืออะไรฮะ อ๋อ ก็ผ่านได้นี่หว่า เฮ้ย อะไรอะแก เฮ้ย อะไรอะ ชึบ ต้องวางก่อน แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมา ชึบ โอเค กดโยนยังไงนะ กด R กำลังบันทึกนี่ไง เรามาบันทึกตรงนี้แล้วกัน กด F ไม่ใช่นี่หว่า F มันโหลด นี่ไง กดอันนี้ธรรมดา ชึบ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้างั้นเราเดินผ่านไอ้ตัวข้างหลังก็ได้นี่หว่า เอ้ย ไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องทำยังไงให้สองฝั่งมันหันไปอันนี้พร้อมกันวะ เดี๋ยวก่อนนะ เส้นตรงนี้มัน ถ้าเราเดินแนบก็ไม่ได้ฮะ เพราะว่าเราจะต้องเอา เดี๋ยวก่อนนะ ยังไงดีวะ เดี๋ยว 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 เออ เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้สิ โอเค วางไว้ตรงนี้ ตอนมันสงสัยอ่ะ เดี๋ยวเราโยนไปตรงนู้นก่อน เอ้ย มันไม่ถึงอ่ะ มันไม่ถึง โอเค น่าจะถึงแล้ว อ้าว เดี๋ยว มันอาจจะต้อง เดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หันมาทางนี้ ขึ้นสูงๆน้อง ไปสูงๆกว่านี้ได้ไหม อ่ะ ไปนู่นเลย เดี๋ยว ทำไมมันหันมาทางนี้วะ ไอ้รอบแล้วเราโยนไปไกลๆได้อะเราโยนไปไกลๆฝั่งนู้นได้ <laughs> ชักไม่ไหวแล้วนะ มันโยนไกลกว่านี้ไม่ได้เหรอ เคลี้ยงไม่น่าได้อะแรงน้องไม่น่ามีพอ เอ๊ะแต่เมื่อกี้เราที่เราปาไปตรงนู้นมันก็ ได้อยู่นะ คือตอนกดงี้แล้วมันเงยหัวขึ้นมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว <laughs> มันจะต่ำลงไปอย่างเดียวเลยอะเนี่ยดูดิ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ยินเสียงเฉย แล้วทำไมเมื่อกี้เราถึงปาแล้วมันหันไปทางนู้นเหรอ มันถึงสนใจฝั่งนู้นวะ เนี่ย ทั้งๆที่เมื่อกี้เราก็โยนไปข้างหลังมันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ตอนจังหวะนี้มันก็พึ่ง <laughs> มันก็ต้องพึ่งดวงกันบ้างแหละนะ เกมอย่างนี้ เนี่ย ทันได้ยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะถ้าเกิดมันปาได้ไกลกว่านี้ก็ดีอะ วันนี้ปาได้แบบ คือเราต้องปาไปข้างหน้ามาอย่างเดียวเหรอ เพื่อแบบ เนี่ยนี่มันก็หันมาแบบสุดเลยเนี่ย หันมาแบบโคตรกว้างอะ เนี่ย โคตรยากเลยอะ อะไรวะเนี่ย ตรงนี้มากสุดมันถึงไหนวะ แสงสีฟ้า นี่ ถ้าตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่ มุมได้ไกลไกลสุดอะ ชึบ ไปเลย ไปไกลเลย ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันอะเดี๋ยว เฮ้ยแต่เกือบได้แล้วนะ ไปตรงนู้นเลย ไปไกลๆเลย <laughs> เร็วน้อง เร็ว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  เก็บแล้วนะ เอ้ยแต่ไอ้อันนั้นแสงสีแดงมันยังอันนี้อยู่เลยอะ ไม่น่าทัน เออ ไม่ทันว่ะ ไม่ทันจริงว่ะ หรือเราต้องฝั่งนี้ป่าวะ เกี่ยวไหม เออ แต่นี่มัน ไอ้ตัวนี้มันส่องมาไกลถึงนี่เลยนะ เนี่ย เดินขอบแมปอย่างนี้ก็ยังโดนนะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมุมบ้าง ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ไม่น่าได้ว่ะ ผมว่า มันน่าจะเหมือนเดิมอะนะ เนี่ยเห็นป่ะ อ้าว มันต้องใช้แบบ2ต่อแน่เลย น่าจะทีเดียวน่าจะไม่พ้น อันนี้น่าจะถูกแล้ว แล้วก็ อันนี้น่าจะใช้เป็นตัวล่ออีกอย่างนึง แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มัน ยังไงอะนะ โอเค แล้วก็ ไปยังไงต่อดีวะ <laughs> ไปยังไงต่อดีวะ อันนี้แล้วก็ ไอ้ <laughs> มัวแต่มอง มัวแต่มองบ้าเลย โอเคเอาใหม่ มัวแต่มองลืมเหยียบอันนั้นเฉยเลย เอ้ยมันจะ โอ้โหเกือบไปแล้วแสงมันจ้าเหลือเกินเมื่อกี้ หันไปฝั่งนู้นแล้วก็แล้วก็ไปอีกไปอีกยาวไปยาวไปยาวไปอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะได้โปรดอย่าเยอะ เอ้ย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 ได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะจ้า คือลูกบาศก์หมดแล้วอ่ะคือที่แบบใช้เป็นตัวล่อมันหมดแล้วอ่ะ เอานี่มาวางไว้นี่ก่อนชึบ เพื่อเป็นความรวดเร็ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย อ้าวกดผิด <laughs> เดี๋ยวสมาธิสมาธิตอนนี้เรา หัวร้อนมากเกินไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็น สิ่งไม่ดีฮะ สิ่งรบกวน นั่นแหละฮะสวยฮะ ชึบ อ้าว เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปข้างหลังมันอะ ให้มันไปฝั่งตรงข้างหลังดีกว่านะ ไปข้างหลังแล้ว แล้วก็ อ้อย เกือบไปแล้ว เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอย่านะอย่านะ มันเดินไกลไปปะวะ คือมันไกลไปจริงฮะ เนี่ยกว่าเราจะ อันเนี้ย กว่าเราจะถึงอะนะ หรือว่ามันต้องใช้อันนี้ช่วยวะ เออนี่ไงเราเดินผ่านตรงนี้ได้ใช่ไหม แล้วเราก็เดี๋ยวก่อน อันนี้เรา จะได้บล็อกของอันไหน ได้บล็อกของอันนี้แล้วก็ ก่อนนะ แสดงว่าเราต้องปานี้ไปก่อน เดี๋ยวก่อนนะเราต้องปานี้ไปก่อน แล้วพอเราปานี้ก่อนปุ๊บแล้วก็ มันอาจจะต้องใช้ถึง3ครั้งในการปานะ เราจะต้องปาจาก <laughs> เราจะต้องปาจากฝั่งไหนก่อนวะใช่ใช่เดี๋ยวเรา ปาจากฝั่งนู้นมาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ไม่เราต้องปาจากฝั่งนี้มาก่อน ถ้างั้นแล้ว เราจะต้องปานี้ก่อน ใช่ไหมวะ ต้องปาอันนี้ก่อน ใช่เปล่าวะผมนึกภาพตามไม่ค่อยจะทันเลยวะ โอเคเดี๋ยวก่อน โอเคโอเค กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยหำเดี๋ยวต้องเอาอันนู้นไว้เอ้ยต้องเอาอันนี้ไว้ตรงเนี้ยแหละถูกแล้วแล้วก็ เดินมาตรงนี้ปาฟึบ ไปตรงนู้นฟึบแล้วก็ฟึบฟึบฟึบโอเค โอเค เซฟก่อน เชฟ โอเค แล้วก็ มาตรงนี้ ไปตรงนู้น ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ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  มาปั๊บ ชึบ ตรงนู้น ไป ตรงนู้น ปึ๊บ ล่อมา ตรงนู้น เอ้ย อย่าส่องโดนกูนะ เฮ้ย อย่า ผมว่าไม่ทัน ผมว่ามันไม่ทันนะ เนี่ยไม่ทันจริงด้วย ค่ามันเหมือนเดิมเลยอะ อาจจะหนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ย กูจะรอดอยู่แล้วเมื่อกี้ คือรัศมีมันไกลอะมากเลยอะ แต่ผมว่าเกี่ยวนะ ที่แบบว่าเราจะต้องแบบฟุบฟิบไปมาเงี้ย ยัง ฮะ ส่องไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ What อีกแล้วเหรอ ฮะ ไอตัวฝั่งเนี้ยนะ ฮะ มันยังไง มันยังไง การที่จะต้องรู้เนื้อเรื่องของน้องนี่มันต้องเหนื่อยขนาดนี้ไหมเนี่ย <laughs> ต้องลำบากขนาดนี้ไหมฮะ What the ไอเลเซอร์นี่ก็ยิงยังเลย มึงไม่สงสารเด็กเหรอฮะ มันน่าจะมีพังหุ่นยนต์ทิ้งเนาะ เออ ระบบใหม่ ระบบใหม่ ถ้าโยนไปข้างหลังก็ไม่ได้นะ เนี่ยโยนไปข้างหลัง มันก็หันมา ถ้าโยนไปข้างหลังมันจะหันมาแบบ มันจะหันมาด้านเราเลยอะ เนี่ย โอเค ง่า อย่า <laughs> อย่า โอ้ย กูจะตาย กูจะตาย เออ เอา เกือบแล้ว เกือบแล้ว เอ้ย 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 จ้า ไปเลย เออ หันไปทางนู้น หันไปเลย หันไปยาวๆเลยฮะ จังหวะนี้ หันไปเลย หันไปเลย หันไปยาวๆเลย โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ เอาใหม่ ค่อยๆเหยียบ ค่อยๆเหยียบ โอเค ใจเย็นนะ จังหวะนี้ เอ้ย แล้วก็ไปฝั่งนู้น ไปไกลๆเลย ไปไกลๆเลย แล้วไงต่อเนี่ย แล้วไงต่อวะ ฝ่าเลยนะ ฝ่าแล้วนะ ฝ่าไปเลยนะ ฝ่าได้เหรอ คิดว่าได้ไหม คิดว่าไม่ได้ <laughs> ทัน มันยังไม่ทันน่ะ มันต้องมีการลองผิดลองถูกกันบ้างแล้วนะ ต่อให้เราจะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ต่อให้เราจะผิดพลาดมาแล้ว อะไรของไม่เกินนะให้ชึบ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 เนี่ยไม่เกิน มันจะไปเกินได้ไง มันไม่เกินเว้ย มุมนี้ก็ได้อะ เฮ้ย หรือว่าจะไม่ใช่การโยนไปข้างหน้าวะ หรือจะเป็นการโยนถอยหลัง น่าคิด น่าคิด อะไรเนี่ยครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เนี่ย หรือมันเป็นการโยนกลับหลัง ซึ่งไม่ใช่ <laughs> คิดสั้น คิดสั้นไป <laughs> กำหมัดกับสิ่งนี้ ดูเส้นก่อนนะจังหวะนี้ อีจับ อื้อ ถ้าเรา ทำมันตกอ่ะ ไปตรงนู้นชอบปั๊บ เฮ้ยเอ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 ้ย เอ้ยจึ๊บ ตั้ง ไม่ได้ปะโอ้ย สารเลวเอ้ยฟัก โอ้ ยังไม่ทำไม่ทันอะไรเลยอะกูแค่โยนเฉยๆเนี่ยทำไมโหดร้ายกันจังวะโลกใบนี้ ไป <laughs> ฟักอะไรครับเนี่ยโอ้เฮ้ยถามจริง อี อ้าวมันต้องหันไปฝั่งนู้นสิโอ้ยน้อง ทำไงดีน้อง นิ่งๆอะไรยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยเอาค้อนมาดิใกล้ไปเหรอหรือไกลไป อ่ะ เนี่ยทำไมรอบนี้มันถึงหันมาตรงนี้วะปกติมันต้องหันเอียงไปฝั่งนู้นดิทำไมรอบนี้อะไรเนี่ย เอา <laughs> ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันน่ะเร็ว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 น้องเร็วเร็วเนี่ยไม่ทันอ่ะ ทำไงให้ทันวะเอ้ยอย่า ไปเทคือไส้ เออ เพื่ออะไรเนี่ย แล้วเราจะได้อะไรจากเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างแสงสีฟ้านี่อาจจะอุ้ยเกือบไปแล้วไงอ่ะอ๋อ ไงฮะ น่ะ เอ้ยอย่าดุด <laughs> เฮ้ย เราจะได้อะไรจากการมาเดินมาเก็บบล็อกตรงนี้วะ ไม่เข้าใจเราจะต้องวนอยู่กับด่านนี้อีกนานแค่ไหนนี่คงเป็นคลาสสุดท้ายแล้วหลังจากที่เจอเรื่องแบบนี้เข้าไปนะ แต่ว่าผมจะจบโดยที่แบบมันไม่ชนะไม่ได้มันนอนไม่หลับ โอ๊ย อะแล้วทำไมรอบนี้ถึงหันมาทางเนี้ยนะ What the ทำไมมันถึงไม่ทันวะมันต้องเดิน ยังไงถึงจะให้ทันวะ เลาะมุมไปก็ไม่ได้นะ เนี่ยกว่าจะเดินมาถึงนี่มันก็ฟ้าแล้วอะ บางทีผมว่า เราก็ควรจะปล่อยวางกับอะไรบางอย่าง มันช้าตรงที่น้องต้องแบบว่าเอื้อมมือลงไปเก็บต้องเอื้อมมือลงไปหยิบไอ้ลูกบาศก์นี่อีกอะ เนี่ยน้องก้มลงไปหยิบเนี่ย2 วิแล้วเนี่ย <laughs> คือมันน่าจะมีแบบมุมหันตายตัวไปเลยเนาะแบบ หันซ้ายหันทวนเอ๊ะหันทวนเข็มนาฬิกาหรือหันตามเข็มนาฬิกาก็ว่ากันไปเลยเนาะ อย่างนี้มุมอย่างนี้มันกะยากไงว่าแบบว่าเอ้ยมันจะให้หันไปทางไหนวะ ผมว่ามันเกี่ยวกับระยะการหมุนด้วยนะ ไม่ได้ยังหันหัวมันทางนี้อยู่เลย ถ้างั้นเราสูงขึ้นอีกหน่อย ตรงนู้น ยังหันมาทางนี้อีก คือสูงกว่านี้ก็ไม่ได้ไงกลัวไอ้ เนี่ย <coughs> กลัวไอ้ฝั่งนี้มันหันมาตามนี่ไง <coughs> โอ้ยเสียงแหบ <coughs> นี่เล่นจนเสียงแหบแล้วเนี่ย อยากให้ไอ้ตัวนี้มันหันแค่ตัวเดียวอะ ผมว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะ ไม่รู้ว่าความรู้สึก อ๋อเนี่ยระยะการหันมันอันเนี้ย ระยะการเห็นการหันมันบีบ อยากให้มันหันแบบมาเกือบตรงนี้เลยอะแต่มันหันมาทางเราอะสิ ไม่หยิบได้ไหมเลี้ยงบอลไป นี่ไงเลี้ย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 งไป <laughs> ไม่น่าได้ มันไม่น่าได้อะเนาะ เออ เอา แต่เลี้ยงเป็นบอลไปมันจะเป็นทางที่ดีก็ได้นะ ใครจะไปรู้ใช่ไหมเราไม่ต้องก้มหยิบด้วยไง เราก็เขี่ยเขี่ยมันไป เขี่ยเขี่ย <laughs> ตกไปแล้ว <laughs> คือทำยังไงเนี่ย ทำยังไงเนี่ย เอา หันมาเสยเลย คือเองอะต้องหันไปทางนู้นเอ้ย รู้ได้ไงอะ เนี่ยคือระยะการหันมันอันเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ยรอบนี้มันหันมาทางไอ้ทางทวนเข็มนาฬิกาปกติมันหันตามเอ๊ะปกติมันหันเอ๊ะทุย ปกติมันหันอันนี้มันหันทวนเข็มนาฬิกา แต่รอบนี้มันหันตามเข็มนาฬิกาเว้ยมันก็เลยจับผมไม่ทัน เฮ้ยชนะแล้ว เฮ้ยชนะแบบงงๆเนี่ยงงกับการหันหัวมันจริงๆนะ
No.
ไม่
Why not?
ทำไมล่ะ
You're too young to go out there.
ลูกเด็กเกินไป
It's dangerous.
หนูรู้เพราะ
I know.
อย่างนั้นหนูถึงประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาไง
That's why I invented this.
และมันได้ ผล
And it works.
แม่ก็เห็นแล้ว
You've seen it for yourself.
หนูพร้อมจะเอามันออกไปทดสอบแล้ว นะ
I'm ready to take it out for a test run.
ไม่ได้
No! You're staying inside, understand?
หนูควบคุมมันได้แม่
I'll handle it, Mom. Rowdybot is gonna work fine.
ลาวดี้บอทก็ทำงานได้ดีนะ
It's just a toy.
มันเป็นแค่ของเล่น
Maya, I'm sorry.
มายา แม่ขอโทษ
Roundybot,
ลาวดี้บอท
power down.
ปิดเครื่องแล้วค่ะ เอางอนแม่ฮะ คือตัวไตเติลกับ ตัวอันนี้มันไปไม่พร้อมกันนะฮะ ผมก็เลยอาจจะอ่านติดบางช่วงบ้างนะฮะ เอ้ยคืออยากรู้เนื้อเรื่องต่อเนี่ย แต่ว่าอะไรวะเนี่ย คือมันยังไม่เป็นตัวเต็มใช่ไหม อ๋อ นี่ไง จริงด้วยฮะ มันเป็นตัว ทดลองนะฮะ มันเป็นตัวทดลองเล่นนะครับ แล้วก็ คืออันนี้ก็เหมือนจบ demo แล้ว เอานี่ <laughs> ตลอดเวลาผมคิดว่ามันเป็นเกมฟรีที่แบบว่าเปิดให้เล่นเต็มเนี่ย อ๋อ เป็น demo นะครับนะ มันเป็น demo เพิ่งรู้ แล้วก็เล่นจบ demo ไปแล้วนะครับ แล้วก็ add เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็ถือว่าจบแล้วนะฮะ จบในส่วนของ demo แล้วนะฮะ เนื้อเรื่องกำลังเจ้มจนเลยนะ เหมือนเมื่อกี้ว่า น้องเป็นคนประดิษฐ์ไอ้ Rowdy Bot ขึ้นมานะครับ แล้วก็อยากจะโชว์ให้โลกได้รู้นะ แต่ว่าแม่ไม่อนุญาตนะฮะ เพราะอะไรก็ไม่รู้แหละนะฮะ แล้วแม่ก็ดันใช้ลงมากเกินไปอะ บอกว่าไอ้สิ่งที่น้องประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นของเล่นนะฮะ น้องก็เลย งอยแม่นะฮะ งอนแม่นะฮะ ก็ตามนั้นฮะ ก็เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับตอนนี้นะ มันจบ demo แล้วไง คือไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> โอเค ก็ถือว่าจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับกับเกม Ever Forward Prologue นะครับนะ ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ <laughs> ไอ้เมื่อกี้ด่านเดียวอ่ะ กินเวลาไป ชั่วโมงนึงเลยอ่ะ ชั่วโมงนึงจริงๆนะ แต่ผมจะตัดเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องน่าสนใจนะครับ เนื้อเรื่องน่าติดตามมากเลยนะ แถมเป็นภาษาไทยด้วยนะ ผมชอบนะฮะ นะ ก็ ว่าจะสนับสนุนผู้พัฒนานะฮะ ตัวเกมเต็มนี่ราคาประมาณ 200 ต้นๆนะครับนะ ก็ว่าจะซื้ออยู่นะฮะ แต่ก็จะเอามาเล่นอีกหรือเปล่าก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ <laughs> อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากติดตามเนื้อเรื่องต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนอยากให้ทำต่อก็ จะมาเล่นอีกนะฮะ จริงๆผมก็อยากรู้เนื้อเรื่องของน้องมายามกันนะ เมื่อกี้เนื้อเรื่องกำลังน่าสนใจกำลังเจ้มจนเลยนะฮะโอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมหรือว่าอยากจะคอมเมนต์เกม หรือว่าอยากจะ request เกมก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างนะครับ โอ้ย ลิ้นพัน คือพูดตลอดเลย1ชั่วโมงอ่ะ ไม่หยุดเลย <laughs> โอเค ก่อนจากกันก็ขอฝากเพจ Facebook ไว้หน่อยละกันนะ เพจชื่อ ohhiyo นะครับ เพจนั้นก็จะทำเกี่ยวกับ แชร์เกม แล้วก็ทำการ์ตูนสั้นนะครับนะ ก็ใครที่สนใจก็เข้าไปดูได้นะครับนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วครับ สำหรับเกมนี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บายครับ